สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ คุณได้ King ถือถ้วยส่วนเขาได้ เก้า เหรียญนะคะ วันนี้ไพ่ดีทั้งคู่เลยนะ ตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องการงานการเงินสุขภาพดีนะคะอ่าแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะอ่ามีความเมตตาต่อคนรัก พร้อมที่จะขอโทษหรือว่าให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีของขวัญไปให้เขาด้วยนะในวันนี้ แฟนคุณได้ เก้า เหรียญก็เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องงานเรื่องเงินดีนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ มีความสุข happy มีไพ่ Keep an Open Mind เป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะเปิดใจให้กันและกันมากขึ้นนะคะ ยอมรับในตัวตนของกันและกัน ไม่คาดหวังมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็มีไพ่ Ask Your Angels นะคะ วันนี้ได้ไพ่ขอพรด้วยโชคดีจริงๆเลยนะคะ อยากได้อะไรก็ขอพรได้เลย คนโสดสนิทมีโอกาสได้เจอกับคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่มีความคู่ควรกับคุณ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ตั้งไว้ในอุดมคตินะคะ อาจจะแปลกออกไป ยังไงก็ต้องเปิดใจนะ จะได้เจอความรักดีๆนะคะ